คุณแพรพูดเรื่องบัญชีม้าหน่อย วุ่นวายกันไปหมดในคนแห่ไปถอนเงินแล้วมันเชื่อบัญชีม้าเนี่ย แต่เขาเปลี่ยนนโยบายแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนอันนี้แล้วคือเขาจะอายัดแค่เฉพาะยอดเงินที่มันมีการโอนเข้าค่ะซึ่งมันควรทำตั้งแต่แรกแล้ว มันไปอายัดทั้งบัญชีไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกวันนี้คนเขาค้าขายออนไลน์กันมันต้องมีการโอน มันต้องสแกนยุคนี้ใครถามว่าคนมีไหมคนที่ซื้อของเงินสดมีแต่มันน้อยแล้ว วันนี้คนจ่ายเงินซื้อของเขาก็สแกนกันช่ำใช่มันสะดวกไงไม่ต้องพกเงินสด
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็สแกน ก็เหลือแต่คนแก่ที่ว่าทำไม่เป็น
มันไม่ต้องพกเงินสดเนี่ยเดี๋ยวรุ่นคนเจน Y ขยับขึ้นไปเนี่ยนะยุคต่อไปข้างหน้าเงินจะเป็นเงินดิจิตอลหมดแหละดิฉันว่า ธนบัตรเนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีแล้วไม่รู้นะอีก10-20 ปีข้างหน้าคนอาจจะไม่จับธนบัตรแล้วเดี๋ยวนี้มันเงินมันอยู่ในรูปแบบเงินดิจิตอลหมดแล้ว
อยู่ยังไงอะเธอดิจิตอล
ก็ดิจิตอลก็เงินดิจิตอลเงินออนไลน์ไง
เนาะ
มีแต่ตัวเลขในบัญชีสแกนจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ต้องจับธนบัตรไม่ต้องใช้ธนบัตร
เงินอยู่ในธนาคารอย่างเดียว
มีแต่ตัวเลข สะดวกสบายก็สะดวกสบายแต่อันตรายสุดๆอันตรายสุดๆในยุคที่แบบเรายังควบคุมเรื่อง call center ควบคุมเรื่องบัญชีม้าอะไรเนี่ยไม่ได้เนี่ยอันโคตรอันตรายเลยนะ ข้อดีมีไหมมีความสะดวกสบายแต่ความอันตรายของมันก็คือ นั่นแหละ ถ้ามันแบบโปรแกรมมันมีปัญหาคนแฮกข้อมูลก็คือจบเลยนะหมดเลยนะเงินเก็บ คือหมดเลยนะ ใช่ มีคนบอกว่าต่อไปจะใช้เงินสดแล้วจากสังคมไร้เงินสดแก้ปัญหาผิดจุดคนกังวลอันนี้เป็นไปได้นะ จากตอนแรกที่เราคิดว่ามันจะแบบสังคมแบบไร้เงินสดอะ พอมันมาเจอปัญหาพวกเนี้ยปัญหาที่มันแบบที่มันแก้ไม่ถูกจุดเนี่ย การแบบ หลอกลวงกันอะไรกันอย่างเงี้ย คอเซ็นเตอร์คนจะแบบกลัวการใช้เงินออนไลน์ คนจะกลัว ขนาดธนาคารคนยังแบบไม่ค่อยจะเชื่อมั่น <laughs> อยู่ดีๆบัญชีถูกอายัดอย่างเงี้ยคืออะไรใครจะอยากฝากเงินล่ะอยู่ดีๆบัญชีถูกอายัด เป็นดิฉันก็ไม่อยากฝากเงินเหมือนกันนะพูดตรงๆ call center มันเริ่มระบาดอีกแล้ว ดิฉันก็โดนเนี่ยดิฉันน่ะโดนแย่งลูกค้าไปเยอะนะจากมิจฉาชีพอะ บางทีมันทำให้เราแบบยอดขายเราเสียหายเหมือนกันนะ
ไปเข้าบ้าน
เพราะว่ามิจฉาชีพมันไป หลอกลวง
เข้าบ้านเลยเขาก็รู้
ลูกค้าไง
แล้วหนึ่งตัว
มันยิงแอดยิงอะไรเนี่ยแล้วลูกค้าแบบไม่กล้าสั่งของเรามันก็ทำให้เราเสีย ฐานลูกค้าไปเยอะจากการที่เขาโดนหลอกแล้วเขาก็ ไม่กล้าซื้ออีก จริง